ค่ะคุณผู้ชมค่ะมาดูกำลังใจกันอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์โควิดนี้นะคะคนบันเทิงของเราบอกเลยว่าไม่อยู่เฉยใครช่วยได้แบบไหนช่วยเลยนี่หนุ่มหล่อคนนี้นะคะนาย
ใช่
ณภัทรค่ะนอกจากจะขออวยพรวันเกิดย้อนหลังน้องนายเมื่อวานนี้ต้องขออนุโมทนาสาธุกับน้องด้วยจริงๆนะเพราะว่าวันเกิดอายุครบ 25 ปีเบญจเพสพอดิบพอดีนี้นะคะน้องนายก็เลยถือโอกาสทำบุญครั้งใหญ่ค่ะบริจาคเงินให้แก่มูลนิธิรามาธิบดีจำนวน 1,500,000 บาทนะคะ
อืม บุญมาก
และสถาบันบำราศนราดูรอีก 500,000 บาทค่ะรวมแล้วเป็นเงิน
ค่ะ
2 ล้านบาทเพื่อที่ว่าจะได้เอาไปใช้ในการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดต่อไปนั่นเองค่ะ
ค่ะ
อืม
หล่อใจดีอีกคนนึงนี่ยกให้พี่หมื่นโป๊ปค่ะคุณผู้ชมขาร่วมด้วยช่วยกันบริจาคเหมือนกันนะคะบริจาคเงิน
ค่ะ
500,000 บาทเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดระบาด
โอ้
ผ่านโครงการเรื่องเล่าแบ่งปันนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะคนใจดีเนี่ยยังไม่หมดนะยังมีอีกเยอะเลยไปต่อกันที่ม้าจุฑาวุฒิกันบ้างค่ะก็รวบรวมเงินที่ได้จากลูกค้าจากคลิปโละตู้
อืม
มีการทำคลิปขึ้นมานะคะแล้วก็ผู้ร่วมบริจาคทุกคนนะคะได้เงินเนี่ยเกือบ
ค่ะ
120,000 บาทเลยนะก็มอบให้กับศิริราชมูลนิธิค่ะแล้วก็เพื่อรับมือกับวิกฤตโควิดด้วยส่วนนางเอกสาวใหม่ดาวิกาค่ะก็ทำกล่องรอยยิ้มโอ้อันนี้น่ารักมากกล่องรอยยิ้มเนี่ยข้างในก็จะมีสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นอาหารแห้งก็มียาสามัญประจำบ้านก็มาและที่น่ารักมากๆคือ
เยอะนะ ค่ะ
มีกระทั่งอุปกรณ์การเรียนของเด็กๆด้วยค่ะ
ค่ะ น้องๆหนูๆก็อยู่บ้านเหมือน
เนาะ
ใช
กันช่วงนี้เนาะ
ใช่ให้เด็กๆขีดเขียนกันไปเตรียมส่งต่อให้กับคนที่เดือดร้อนได้รับผลกระทบจากโควิดค่ะเดี๋ยวเราปิดท้ายกันหน่อยละกันนะคะอันนี้ไฮไลท์พอสมควรเลยเจ้าแม่นาคีวีรสตรีรอดโควิดค่ะคุณแต้วณฐพรคุณผู้ชมเตรียมจะเปิดรับ
่ ค่ะ อืม โอ้น้องแต้ว
pre-order นะเหรียญเจ้าแม่รอบ2คุณผู้ชมอย่ารอช้าแต้วเนี่ยโพสต์ไว้ว่าอธิษฐานเอาเด้อมันคือซิมี่จักชาตินี่แบบนี้ค่ะ
เออ เป็นประโยคในละคร
รายได้ทั้งหมดค่ะก็ไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะแต้วเนี่ยจะนำไปบริจาคให้กับมูลนิธิรามาธิบดีค่ะแล้วก็สถาบันบำราศนราดูรเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะเห็นว่าวันนี้เขาเปิด
ค่ะ ค่ะ
pre-order รอบ2แล้ว
ใช
ใช่
ถึ
่
ค่ะ
งประมาณช่วงเย็นๆเท่านั้นถ้าใคร
ค่ะ
นี่แต่บอกเลยว่าพี่พลอยนะคะผู้ประกาศ
สนใจ
อืม
บันเทิงของเราเอฟทันในรอบแรกวันนี้เขาส่งของมาให้แล้วเอาของให้
นี
ค่ะ
ดูกันคุณผู้ชมแต่ไม่ต้องดราม่านะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าที่บอกว่าทำมากราบไหว้อะไรหรือเปล่าไม่ใช่นะคะอันนี้คือแบบกิฟต์ต็อกเอาไว้ติดที่หลังโทรศัพท์
่ มันเป็นกิฟต์ตอก นี่ไง ใช่
ใช่คุณผู้ชม
จะได้ถือโทรศัพท์ได้สะดวกมากมายขึ้น
นี่ไง ด้านหลังเนี่ยมันเอาไว้ติดนี่
แต่ใครจะแบบสะดวกใจจะเอาไปคล้องคอก็แล้วแต่
นี่
เก๋ๆนะคะก็ถือว่าทำบุญเพราะแต้ว
ค่ะ
ใช่
บอกแล้วนะคะเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรอบแรกหรือว่ารอบที่2เอาเงินทั้งหมดยกให้รามาธิบดีหมดเลย
ใช่ค่ะแล้วก็สถาบันบำราศนราดูรด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คะคนสวยใจดีจ้า
สวยเนี่ยเดี๋ยวเอาไปติดมือถือเนาะ
ใช่ค่ะ นี่
เราก็จะเห็นการช่วยเหลือนะของคนใน
ค่ะ
ใช่
สังคมนะคะรวมถึงคนในวงการบันเทิงเนี่ยนะก็จะมีมาแบบนี้แหละตลอดเนาะ
อืม
ใช่ค่ะสบายใจกันได้ไม่ต้องว่าต้องขึ้นหิ้งถวายน้ำแดงไหมไม่ต้อง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่ไม่ใช่ติดมือถือเนี่ย
อ่ะคุณ